พระอยู่แคมบ่อนนอนมึงหั่นเด้ มีแดดแต่เช้าแท้น้อ คือสิแดดเป็นไห้อีกมื้อนี้ โอ้ พี่น้องเอ้ย แดดกะพิษ หนาวกะพิษ ลมกะพิษเนาะ สบายดียามเช้าๆ พี่น้อง สบายดี FC ทุกคนทุกท่านเด้อ ป้า ควายเถิกแล่นอยู่ทุ่งใต้พุ้น นี่ข้าวคั่วพี่น้องคือเก่าเนาะ นึ่งข้าวแล้วกะเข้าครัวเฮ็ดกินพี่น้อง ไปซอกตู้ก็เห็นหมูตอนหนึ่งส่ำนี่พี่น้อง ก็เลยสิแกงอ่อมหมู ละเก็บผักอีตู่ให้แม่หน่อยนะ เอ้ย อย่าซะ อย่าซะ ได้แล้ว มันอยู่ในตู้เย็นมีอยู่ เอาอย่า แกงอ่อมหมูจ้ะท่านผู้ชม บ่มี เสียแต่บ่มีอะนะพี่น้อง
เกี่ยวนะอยู่ไส
อยู่เสา หัวผักบั่วพี่น้อง ใส่ตั้งแต่กระเทียม เอาถุงผักอีตู่มาให้แม่ด้วยค่ะ นี่คือผักเพิ่นพี่น้อง <coughs> แซ่บแน่นอน
นี่
อาหารเบิด ตื่นมามีข่าวดีแต่เช้าพี่น้อง แต่ขออุบไว้ก่อนเนาะ ขออุบไว้ก่อนพี่น้อง อุบไว้ แล้วกะสิเกี่ยวข้าวอีกก่อนเนาะ จั่งสิเปิดเผยอีกทีหนึ่ง นั่งยิ้มเปื่อยๆ พี่น้อง นั่งยิ้มเปื่อยๆ มีข่าวดีหั้นเด้นะ เกี่ยวนะ แคมติบข้าวนะ พ่อมันก็ลงเกี่ยวข้าวพี่น้อง กระถินกำลังสิลง
เกี่ยวตกข้าวเลย
นั่นแหละ นั่นแล้ว ปกติก็แกงอ่อมนะพี่น้อง แกงอ่อมหมูอ่อมเนื้อต้องใส่ผักชีลาวเนาะ แต่นี่มันบ่มีพี่น้องเอ้ย ไปซอกตู้ก็เห็นมะเขือ ผักกาดขาวก็เลยจัดไป เบาๆ พี่น้อง แกงตามใจฉัน แกงอ่อมหมู ตามใจฉัน ชูรสลงไป ปลาแดกปรุงเฮาลงเลยเด้อพี่น้อง ลืมเปิดกล้อง ใส่ปลาแดกปรุงลงไปนะ มื้อนี้พ่อได้แท็กแกงเนื้อให้กิน เฮ็ดสูตรเมียบ่คือติ ไปเฮ็ดน้ำตังเลิง โอ้ หลายโพด น้ำปลา แซ่บๆ น้องจ๋า สบายดีเด้อ สบายดียามเช้า โอ้ย เจ้าเหือไหลคายข้าวพี่น้องเอ้ย จักน้ำมูกน้ำลาย โอ้ย หาดไปเลย ผักอีตู่ก็ได้ แต่ตู้เย็นว่ายังหาดเนาะ จะเป็นตู้เย็นเฒ่าคัก มึงเด้อ มึงอย่าให้กูถูกหวยนะ กูจะซื้อเครื่องใหม่ไปเลย ซื้อเครื่องใหม่ไปเลย หาดเบิด ใส่ว่านซื่น ชิมก่อน แซ่บเด้ โอเคค่ะ อร่อยแล้ว เสร็จแล้วค่ะ โอ้ย โอ้ย มันควันท่านผู้ชม มันยังฮ้อน อื้อหือ พี่น้องเอ้ย มา พี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อ แต่ก็รอพ่อกับลูกก่อนพี่น้อง จนเช้าเย็นท่านผู้ชม เฮ้ย จนเช้าฮ้อน แกงอ่อมหมูพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน อันใส่พอเด้ มาเด้อ มาเด้อ แดดแฮงขนาดพี่น้องเอ้ย ช่วยจังหน่อยก็เป็นไห้หยิบๆ ได้แดดนี่ เบิ่งพี่น้องผักเสริมนิบไว้ เริ่มงามแล้ว เดี๋ยวก็เต็มกระถาง อะมอมไม่มอม อันนางงามนี่ไปไสมื้อนี่ ไปบักละหลายมื้อจั่งได้มา หืม หืม ไปอยู่ในไสลูก ไปอยู่ในไสบักหลายมื้อนี่ หืม หืม ทางบ่มีไข่ อู้ พี่น้อง อัน ยับมาใกล้ๆ ติหล่าก็ได้
มึงดู
หวดคุลง หวดคุลง
อย่าพาเอาเด้อแม่ เดี๋ยว เฮ้ย เย็น
ปิดก่อนล่ะ พี่น้องพร้อมแล้วค่ะ กินข้าวเช้าเที่ยงแลงจ้ะท่านผู้ชม
ใช้ของเฮา
กินนำกันกับแม่เด้ ตักเอาใหม่ก็ได้
นั่งลง นั่งลง
ตักเอาใหม่โลด
เรื่องหายใจตัวเดียวเลย สบายดี
เออ ยังบ่
แกงเนื้อมัน แกงหมู
แกงหมูค่ะ เนื้อไม่มี
ไปโทรหากับลุงวัน ไปโทรไปหาเนื้อมา
อ่ะ นั่งนี่แหละ ไม่เป็นบ่ได้ลูก นั่ง อันนี้แกงเนื้อนะคะ
แกงเนื้อหมู
ไม่ใช่ผัด แกงเอาผัดกับบ่คืออยากไง เออ ลูกเออ
แมวมาใหม่
หางมันคือบอก
แมวนั่งแบบนี้บ่ได้ แมวมันสูง เออ มันปักตีน
นับมา นับลง
นับไป พอมึง หางมันคือบ่ขอดแมวน่ะ ฮะ
แม่
ตะกี้หางมันขอด
มันเข้าเรา
เออ เพิ่นงมเบิ่งซ้ายเพิ่นว่าซื่อปุด ห้องเพิ่นงมเบิ่งตลอดเนาะ
ถ้าไปจับแมวกิน
โอ้ย กินข้าวกับทอดไข่กับข้าวเจ้าเมื่อคืนนี่แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย สองเบิ้ลพูน เมื่อคืนนี่นั่น
คืนนี้เฮาลุกมากินอีก เจ้าคือบอกพักเอา
อืม อืม แซ่บ เอามึงก็แซ่บ
เลี้ยงนกเอี้ยง
มันงอยต้นเผา ที่ว่าจะพัดเอาเขากัน หาไข่กับบ่มี ยังกับบ่มี มันบ่พัก แซ่บอยู่เลย
โอเค
บอกกินแบบว่าแซ่บ
กินข้าวเจ้าแซ่บอยู่ได้
กินนะแม่บอก
โอ้โหข้าวเหนียว
เอาเพิ่มต้มไข่วะ ต้มไก่วะ
เอาวะ
ใช่
มันจะกัดพี่เบื่อวะ
จับมาละ นี่มันจะบดีละเนาะมันจะเนาะเป็นไง เนาะ ออกมา
อืม สองตัวนะ
พักอยู่บ่
แล้วอยู่ล่างมันไข่มันเหรอ
เจอแม่ แกงอยู่ แกงจะเข้าอย่างเนี้ย
อืม อืม พริกน้ำปลา เพราะว่า เครื่องแกงเห็ดจางๆพี่น้อง
เรียกมันขอเขาอ่ะ ทางมัน
อืมมันขอหนูกูงมมึง แต่กูงมมึงแล้วสั่นอ่ะ เดิน
อืม
โอนมา งานแม่นบ่เงินแล้ว เห็ดนะฮะลงเพิ่งมาละ
ว่าหมดละแล้วเอาเงินแม่ไป4,000
จะมาโอนมาขาย
โอ้ มันอยู่กับผัวเหรอ จะเห็นลงมา ผู้บ่าว
สตอรี่
เขาแล้วนะ แล้วเวียกเขาก็คือ นอนเดิกติ เดิก
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณทุกๆคำ ทุกๆคนที่ติดตาม สบายดี